สาวรถเบนซ์เสยจักรยาน เมาแล้วขับ ชนแล้วหนี ครบ สาววัย ยี่สิบสอง ปีถูกกล่าวหาว่าขับรถเบนซ์คันใหม่ ชนนักปั่นจักรยานแล้วก็หลบหนี เหตุเกิดเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เธอเพิ่งจะอวดรถไปบน ไอ จี ตามรายงาน อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นราว ยี่สิบสาม นาฬิกาใน COSTA MESA เมื่อนักปั่นจักรยานได้รับบาดเจ็บหลังจากถูกรถชน ตำรวจบอกว่านักปั่นเคราะห์ร้ายได้รับบาดเจ็บที่ขา แต่ก็ยังสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับรถเก๋งต้นเหตุ ในที่สุด ตำรวจก็สามารถตามรถซึ่งเป็นของอายะไอบิชจนเจอ ในจุดที่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ช่วงตึกเท่านั้น แล้วก็พบว่ารถน่ะมีความเสียหายที่สอดคล้องกับอุบัติเหตุจริงๆ จากนั้นตำรวจก็ได้ทำการตรวจสอบระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของเธอ ผลการตรวจทำให้สาวรายเนี้ยต้องถูกจับกุมในข้อหาเมาแล้วขับแล้วก็ชนแล้วหนี เธอเรียกรถของเธอว่าความสุขและความภาคภูมิใจชิ้นใหม่ในโพสต์บน ไอ จี ที่ถูกลบไปแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้จะสุขแล้วก็จะภูมิใจมากแค่ไหนเนาะ เมาแล้วอย่าขับกันนะ เป็นห่วงค่ะ